สวัสดีครับ
เรื่อง วัดดี
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ คุณตานะครับท่านได้มานะครับ ผมสั่งจองนะครับ พันธุ์ต้นกล้าผักจากสวนนะครับ พันธุ์พริกพันธุ์มะเขือ เนื่องด้วยนะครับ ท่านตานะครับ ท่านได้ไปรับโครงการมานะครับ จาก
กระทรวงมหาดไทย
กระทรวงมหาดไทยนะครับว่า
ให้ทุก
มีโครงการดีๆนะครับ จะทำ
คันนาทองคำ
คันนาทองคำแล้วก็อะไรนะที่ตาบอกอะไร farmer
ตรงนี้ที่ว่าเราทำสำเร็จปุ๊บเราก็เป็น smart farmer
smart farmer นะครับ
ติด smart farmer
ทีนี้ มันก็เลยมาจุดประกายผมนะครับ ที่มันจะเข้าคล้ายๆกับของคุณตาหรือเปล่านะครับ ที่คุณตาบอกว่า
คล้ายกัน
คันนาทองคำนะครับ ก่อนที่จะฟังคุณตานะครับ ผมก็เลยจะพาคุณตาชมนะครับ ที่สวนผมน่ะ มันจะเข้าข่ายนะครับคันนาทองคำหรือเปล่าครับนี่ครับ ผมพาชมนะครับ
คันนาทองคำต้อง
มันเป็นแบบนี้ไหมครับ แบบนี้ไหมครับ
มันคือนวัตกรรมใหม่ นวัตกรรมใหม่เรียกว่าปลูกด้วยรถ เก็บบนรถขายบนรถ
อ๋อ
นะครับคือหนึ่งถ้าเราปลูกตัวนี้ต้องมีตัวนี้ร่องหนึ่งเนาะ ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำ
ครับตอนนี้นะครับกำลังอธิบาย
ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำและรถของเรารถอีแตนรถไถนาเดินตามมันก็ว่าง
คันนาทองคำนะครับลักษณะของคันนาทองคำ ครับ
110มันอยู่ขนาดนี้กับขนาดนี้ ตรงนี้เป็นคลอง
อันนี้ รถไถเล็กเนาะตาเนาะรถไถเล็กรถไถเล็ก
รถไถเล็กอ่ะ ตรงนี้เป็นคลอง ตรงนี้เป็นผัก ตรงนี้เป็นคลองและตรงนี้เป็นล้อ พอเราขับมาปุ๊บเราก็เก็บโดยไม่ต้องลงจากรถ เก็บโยนรถโยนรถแล้วก็ขับไปพอไปจบคณะหนึ่ง
เรามาคันนาที่สองครับไปเรื่อยๆมาเนาะ
มันจะได้ทั้ง
ตากำลังพูดถึงการวางแผนคันนาทองคำนะครับ
อ๋อคือ อันนี้เรียกว่าหนึ่งอันนี้แบบเรียกว่าทำแบบธรรมดายังไม่ได้บ่งบอกถึงออกแบบการออกแบบไอเดียที่มาใหม่เนี่ย
ธรรมดา แต่คันนาทองคำไม่ใช่ถึงว่าคันนาคันเดียวปลูกแล้วเดินไปตรงไหนมีแต่เงินไม่ใช่ใช่ไหม
ต้องคนมีเพจ ก็เนื่องไปปุ๊บนี่มัน
นะ
มีใช่
แล้วอย่างของผมนี่เรียกคันนาทองคำไหมครับอย่างยกตัวอย่างดูของผม
ใช่ อย่างนึงอันนี้เขาเรียกว่าปลูกแบบธรรมดา
อันนี้ปลูกธรรมดา
ถ้าเป็นคะนาทองคำมันจะตรงนี้ต้นกล้วย แถวต้นกล้วยนะความห่างขนาดนี้
ฟังนะครับฟังไว้นะครับเป็นวิทยาการนะครับ
แต่ตรงนี้เป็นข่าเนาะเป็นข่าหรือเป็นพริก ทีนี้เราปลูกปุ๊บเราก็ตัดใบนี้ออกเพื่อให้ไอ้ต้น
ถ้างั้นที่ตาพูดก็เหมือนของผมเลยนะสิ
ครับ
อย่างนี้ไหมครับ
อันนี้แบบเนี้ย
นี่แบบนี้ไหมนี่เหมือนคุณตาพูดเลยไหมนี่ตรงนี้ต้นกล้วยใช่ไหม
อันนี้ มันเป็นแล้วแต่มันมีแค่ต้นเดียวเนาะ
ต้นพริกแล้วตามมาตรงนี้อ้าวมันไม่ได้มีต้นเดียวตรงนี้
ต้นนี้ ใช่ใช่เป็นอย่างนี้
พริกและนี้
ตรงนี้ก็ข่าแต่ตรงนี้ถ้ามีต้นกล้วยอีกต้นหนึ่งก็เรียกว่า
ข่า มา นี่เป็นข่า
เป็นข่า
นี่ต้นกล้วยเข้าข่ายไหมครับ
ต้นกล้วย เนื่องจากเดี๋ยว
อธิบายต่อนะครับ
พออธิบายต่อเรียกว่านี่เขาเรียกว่าเป็นป่ากล้วย ถ้าสวนกล้วยมันจะมีในกอหนึ่งมันจะมีต้นเดียวจะมีต้นเดียวที่ออกมานี่ห้ามออก จนกว่าต้นนี้จะมีปลีหรือหยวกออกมา ถ้ามาแย่งปุ๋ยอย่างนี้เขาเรียกว่าป่ากล้วย
ครับแต่ต้นนี้ผมทำไว้เพื่อขายหน่อพันธุ์
ครับอันนี้คือการขายหน่อพันธุ์แต่เราอ่ะไม่ได้ขายหน่อเราให้มาเรามันติด smart farmer ก่อน พอที่สมาร์ทฟาร์เมอร์คนมาดูปุ๊บเราต่อไปเราขายหน่อ
สมาร์ทฟาร์เมอร์คือต้นเดียว
คือยังไงให้ต้นนี้อวบที่สุด หวีใหญ่ที่สุดและถูกใจตลาด
ครับ
เราคำนึงถึงตลาดนู่นไม่ใช่แค่เอาไอ้แค่ลูกแค่อะไรขาย ว่าต้นเนี้ยเคยความอุดมสมบูรณ์มันต้องสูงเท่าไหร่
และ
และตลาดที่ต้องการหวีเนี่ย จะต้องหวีละกี่ลูก และให้อวบกะว่าวางปั๊บมันจะขายเองเลย ทำไมกล้วยสวยแท้ เหมือนวัว
ครับ
ไล่ไปปั๊บโอ้วัวนี่สวยแท้ขายไหมนี่คือให้มันถูกใจตลาด แต่ถ้าทำอย่างนี้ก็เรียกว่าขายลูกแต่เนื่องจากเราเนี่ย ถ้าเอาขายลูกไม่มีผลออกมาเขาเรียกว่า ยังไม่ผ่านมันสมไม่ผ่านนะ
ยัง ไม่ผ่าน
คือมันไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านตรงนี้คุณอย่าไปคุยเลยอย่าไปอวดเลยมันยังไม่ผ่าน เดี๋ยวนี้ผ่านปุ๊บ เขาเรียกระบบใหม่เขาเรียกระบบ AI อ่ะ
ระบบ AI ทันสมัยมากนะครับเนี่ย
AI คือข้อมูลกดปั๊บมันจะตอบทันทีว่าผิด ถ้าถูกมันก็ถูกทีนี้เราทำหาให้มันเข้าระบบ AI อ่ะ ข้อมูลที่ชัดเจนว่า ต้องห่างเท่าไหร่พืชต้องกินอะไรตั้งแต่ไนโตรเจนฟอสฟอรัสมันกินอะไรตอนแรกมันกินไนโตรเจน ต้องให้ออก ผลก็ฟอสฟอรัสเนาะต้องการให้มันหวานก็โพแทสเซียม คือใส่ให้มันถูกระยะของมัน ไม่ใช่พวกป้าก็เอาโพแทสเซียมไปใส่ลูกก็ยังแค่
แล้วอย่างนี้ถือว่าโอเคไหมครับนี่
เราว่า อันนี้ก็ผ่าน
ไม่ต้องใส่อะไรไอ้นี้ยังไม่ได้เรียกเกษตรฟาร์มเมอร์
ยังเกษตรฟาร์มเมอร์คุณไปดูปั๊บใช่เลย
อ๋อ ของผมไม่ใช่เกษตรฟาร์มเมอร์
อันนี้ก็เรียกว่าเกษตรพอเพียงอยู่อย่าง
ผสมผสาน
ไม่ใช่ครับของผมนี่เกษตร สร้างรายได้ผสมผสาน
มันครับถ้าคุณไปส่งให้ระดับตำบลเขามาดูแล้วเขาว่ามันแค่ธรรมดา มันไม่ อะไรนะ
ธรรมดาคือมันทำไมถึงเรียกว่าธรรมดาคือทำไมถึงว่าธรรมดา
ธรรมดาคุณก็ปลูกสเปะสปะแต่ของมันน่ะ แถวปิ้ง ไถรถไถเดินตามไถพืชวางปุ๋ยพืชเก็บผลผลิตพืช5 นาทีเก็บได้ทั้งรอบและ ผลของคุณเต็มรถ
แล้วค่าต้นทุนการทำล่ะครับถ้าอย่างนั้น
จะทำให้ถูกที่สุดในประเทศ
ไม่ขั้นทุนการลงทุนถ้าใช้เครื่องจักรทุกอย่างนี้ค่าลงทุนเยอะไหมครับทีนี้
ไม่เยอะเนื่องจากคนมีปัญญาทำยังไงให้มันถูกที่สุดน่ะถูกที่สุดจนคุณมีกำไรล่ะ
ทำถูกที่สุดไม่ใช่ใช้จอบใช้เสียมขุดเหรอครับ
ไม่ใช่เขาเรียกว่านั่นเขาเรียกว่า คนทำที่ใช้จอบใช้เสียมเป็นคนโบราณ
อ๋อ
เดี๋ยวมัน AI มันต้อง
เทคโนโลยี
กดปุ๊บ ไถพืช พอไถปุ๊บมันจะชักร่องเลยเนาะพอชักร่องปุ๊บจะมีเมล็ดมันมาหยอดและไอตัวข้างหลังกลบ
แล้วไอ้เครื่องที่ว่านี่มันราคาเท่าไหร่ครับ
Made in Thailand เนี่ย เป็นช่างอ่ะผู้ออกแบบว่าหนึ่ง เราเป็นผู้ออกแบบเครื่องจักร
ตอนนี้มีเครื่องต้นแบบหรือยังครับ
ก็เดี๋ยวกำลังจะสร้างไม่ยากหรอกทำแป๊บเดียวก็ทำเนื่องจาก ตำบลกะกอเรามีช่างผู้ออกแบบเรื่อง
ต้นทุนนี้ประมาณคันละเท่าไหร่ครับไอตัวที่ว่านี่คันหนึ่ง
มีแต่ของเศษเหล็กกิโล15 บาททั้งนั้น
นั่นแหละครับต้นทุนเสร็จสมบูรณ์แล้วนี่อยู่ประมาณ คันละเท่าไหร่ครับตกเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
อย่าให้เกิน 20,000 อยู่ที่หมื่นกว่า
อ๋ออยู่ที่หมื่นกว่าบาท
เพื่
ราคาจับต้องได้จับต้องได้
ออะไร เพื่อให้เกษตรกรทุกครอบครัวทุกระดับชั้นตั้งแต่รากหญ้า
อืม
ก็มีสิทธิ์ทำได้ ดินขนาดนี้เราก็ทำได้เพียงเกณฑ์ให้ความกว้าง200 250ต้นกล้วย
อืม
ใต้ต้นกล้วยต้นพริก โอ้ใต้ต้นกล้วยต้นไหนต้นพริกบนมะเขือเนาะแล้วก็ ต่อไปก็เป็นถั่วเป็นถั่วพุ่มเนาะ ก็ทำตามเป็นไอ้เป็นพุ่มฟังแล้วก็ต้องคิดให้เป็น
อืม ตัวเด็ดเลยไม่ได้เลย
คุณคิดให้เป็นแล้วก็ทำให้เป็นแล้วก็ ถ้าคุณทำตรงนี้ไม่เป็นว่าเราต้นกล้วยของเรามันสูงขนาดนี้เนาะ เราแค่ขับรถไปของเราเนาะ
ครับ
ก็
อืม
ใส่บนรถแล้วก็ไปถึงตลาดก็นี่แม่ค้าของผมอยู่บนรถผมไม่ยกนะทำไม ก็ผมขายบนรถเนี่ยผมแก่แล้วอายุ70แล้วมันจะตายแล้ว เขามีความสุขสักนิดหนึ่งก่อนตายเนี่ยเรียกว่าบำเหน็จ ผู้ที่ เรียนผู้สูงอายุ ถ้าเรียกว่าบำเหน็จของเรา คือที่นี่ ทั้งตำบลไม่ใช่อวดอะยังไงก็แพ้ตาเนื่องจาก ความอุดมสมบูรณ์ดินโคกตะกอนเนี่ยดินดำลึกเป็นนั้นคุณปลูกอะไรก็เป็น คุณขยันไม่ขยันแต่คุณขยันนิดหนึ่งบวกเพราะธรรมชาติมันช่วย
ปรับตั้ง
แต่ถ้าดินอย่างนี้ เรียนเลยแสดงว่าจืด แต่ของตะลองขุดโจบหนึ่งเล่มหนึ่งปุ๊บหนึ่งออกมาไส้เดือน3 ตัวถึง4 ตัวแสดงว่าตรงนั้นสมบูรณ์แล้ว
ดินดี
ไม่ต้องเอากล่องวิมาวิจงวิจัยว่าดินไนโตรเจนฟอสฟอรัสไม่ต้องขุดปุ๊บ ดินดำแล้วเจอไส้เดือนนั่นแหละสมบูรณ์แล้ว นี่คือจบทางดิน ต่อไปทางพืช ตอนนี้กล้วย ขาดตลาดบริษัทที่ทำหมายกล้วยฉาบกล้วยอะไรนี่หยุดแล้วไปซื้อมาจากเวียดนาม วีละอย่างดี60แม่ค้าเขาไปหยุดขายแล้วหยุดซื้อแล้วเนื่องจาก ซื้อมาแล้วไม่มีคนซื้อต่อ มันแพงเกินอ่ะ และไอคนที่เอาไปดัดแปลงก็เมื่อวานเราไปเจอที่ บริษัททำกล้วยตากเนาะ แต่ก่อนกิโล5 บาททุกวันกิโล15 บาทแล้วยังไม่มีกล้วยมาขายอีกเขาว่า ผมจะส่งหน่อไป ถ้าใครต้องได้ตัวนี้ผมจะส่งหน่อไปส่งไปให้ปลูก แล้วผมจะรับซื้อ ในราคาที่กิโลละ10 บาทประกันไว้อะ
ครับ
ถ้าลูกค้าคนไหนนะ แต่คนนั้นต้อง เป็นชาวสวน และอย่างน้อยต้องเป็น สมาร์ทฟาร์มเมอร์
จบ ตรงนี้คือสมาร์ทฟาร์มเมอร์นะครับ สรุปแล้วนี่คือ
ฟังแล้ว AI ผ่านไหม
ผ่าน
ผ่าน
ได้เดี๋ยวผมจะไปลง YouTube
เออ กลับไปลง
แต่ต้นพริกต้นกล้าอะไรที่พูดนี่เอาจริงๆใช่ไหมครับ
เอา
อันนี้คือมาสั่งจองลูกหลานไว้ว่า
ไม่มาดูก่อนว่าได้ข่าวว่ามีแต่เราไม่ได้ไปดูเราว่าจะไปซื้อในเมืองเมื่อวานเมียก็เข้าเมืองอยู่
ตอนนี้มันไม่เยอะหรอกผมเอาไปขายตลาดนัดทุกนัดนะแต่ว่าพอได้อยู่ถ้าจะเอาพอได้อยู่
ทุกนัด ไม่เพื่อปลูกแล้วก็ให้พอถ่ายภาพไปแข่งระดับตำบลแล้วก็ให้ระดับ
ผมจะไปทำคลิปลง YouTube ให้ด้วยถ้าปลูกจริงๆทำจริงอนุญาตให้ไปถ่ายทำไหม
อนุญาตอยู่เขียนเลยแสดงว่าจืด แต่ของตะลองขุดโจบหนึ่งเล่มหนึ่งปุ๊บหนึ่งออกมาไส้เดือน3 ตัวถึง4 ตัวแสดงว่าตรงนั้นสมบูรณ์แล้ว ไม่ต้องเอากล่องวิมาวิจงวิจัยว่าดินไนโตรเจนฟอสฟอรัสไม่ต้อง